ประกาศโรงเรียนกาบเชิงวิทยา เรื่องเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานโรงเรียนกาบเชิงวิทยา โรงเรียนกาบเชิงวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตสามสิบสาม มีความมุ่งมั่นในการบริหารงานให้สำเร็จตามภารกิจอย่างมีธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามทุจริต และประพฤติมิชอบเพื่อสร้างความศรัทธาเชื่อมั่นแก่สังคมว่า โรงเรียนกาบเชิงวิทยาเป็นองค์กรธรรมาภิบาล โรงเรียนกาบเชิงวิทยาจึงขอประกาศเจตจำนงในการบริหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้พร้อมรับผิดชอบและต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งนี้ขอให้บุคลากรทุกคนมุ่งมั่นปฏิบัติตามภารกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมและปราศจากการทุจริตภายใต้ข้อปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลด้านการดำเนินการของหน่วยงาน รวมถึงข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างเปิดโอกาสให้ประชาชนหรือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้เสียมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและมีระบบการบริหารจัดการเรื่อง ร้องเรียนร้องทุกข์ที่ชัดเจน สอง ด้านความรับผิด มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติราชการอย่างเต็มประสิทธิภาพภายใต้กฎหมายกฎหมายระเบียบวิธีการที่ถูกต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ และการบริหารงาน และพร้อมที่จะถูกตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น สาม ด้านปลอดภัยจากการทุจริต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือเรียกรับสินบน ข้อสี่ด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กรไม่ยอมรับการทุจริตทุกประเภทและไม่เพิกเฉยที่จะดำเนินการเพื่อยับยั้งการทุจริตในหน่วยงาน ห้า ด้านคุณธรรมในการทำงานในหน่วยงาน กำหนดมาตรฐานปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานอำนวยความยุติธรรมและมีความโปร่งใสในการบริหารบุคคล ในการบริหารจัดการงบประมาณและการมอบหมายงาน จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนกาบเชิงวิทยา